สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะในช่วงเดือนพฤศจิกายน หกห้า นี้ สิ่งที่คิดไว้จะสำเร็จหรือไม่ไพ่ใบแรกได้ไพ่เทพธิดาแมงป่องค่ะตัวคุณเองเป็นคนที่มีความละเอียดรอบคอบนะคะมาตรฐานสูงในเรื่องเนื้อหาของงานค่ะเป็นคนที่มีสติปัญญาเป็นเลิศมีความจำที่ดีค่ะเรียนรู้ได้ไวและสามารถศึกษาหาความรู้หรือทำงานได้หลายอย่างพร้อมๆกันค่ะด้วยความที่เป็นคนมาตรฐานสูงนะคะผลงานก็มักจะออกมาดีแต่มีข้อควรระวังค่ะในเรื่องของความกดดันตัวเองหรือความเครียดนะคะมันอาจจะทำให้คุณเหนื่อยมากขึ้นแล้วก็ความสำเร็จเนี่ยค่ะมันมาจากความสุขนะคะถ้าคุณปล่อยได้วางได้นะคะแล้วก็ใช้ความคิดสร้างสรรค์บวกความรู้ความสามารถที่คุณมีอยู่เนี่ยค่ะถ่ายทอดผลงานออกไปอย่างมีความสุขหรือทำงานอย่างมีความสุขเรื่องบางเรื่องก็ปล่อยวางบ้างก็จะทำให้คุณเหนื่อยน้อยลงประสบความสำเร็จเร็วขึ้นค่ะไพ่ท่านท้าววิรุฬหกนะคะคุณเปรียบเสมือนเสาหลักเวลาใครที่เขามีปัญหาเนี่ยค่ะเขาเข้ามาขอคำปรึกษาจากคุณคุณเป็นคนที่ทำงานเก่งทำงานยากได้แล้วก็แก้ปัญหาเก่งแต่เวลาที่คุณมีปัญหาเนี่ยค่ะพึ่งพาคนรอบข้างได้ยากแต่ถ้าในเรื่องเนื้อหาของงานนะคะจัดว่าความรู้ความสามารถสูงค่ะถ้าทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยก็เป็นคนที่แก้ปัญหาได้เก่งแล้วก็มองเห็นโอกาสในทุกวิกฤตค่ะไพ่พระอินทร์นะคะหมายถึงผู้บริหารระดับสูงถ้าที่ผ่านมาคุณเหนื่อยคุณยากคุณทุกข์คุณมีความกดดันในเรื่องของการงานหรือรู้สึกว่าไม่ได้รับความยุติธรรมนะคะในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ถ้ามีการพิจารณาผลงานนะคะคุณมีโอกาสได้เลื่อนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งค่ะอยู่ในระดับหัวหน้าผู้นำแต่ว่าคุณอาจจะต้องเหนื่อยเพิ่มขึ้นกับการบริหารผู้คนเหนื่อยกับการให้คำปรึกษาเหนื่อยกับการสอนนะคะเพื่อพัฒนาองค์กรแต่ถ้าเป็นการทำธุรกิจส่วนตัวนะคะมันหมายถึงการศึกษาหาความรู้นะคะการการการที่ตัวคุณเองเนี่ยค่ะมีประสบการณ์ที่สูงแล้วก็เรียนรู้ในเรื่องที่ยากได้สามารถมีความอดทนต่อความยากลำบากอะค่ะแก้ปัญหาเก่งจนจนมาถึงปัจจุบันเนี้ยสิ่งที่คุณคาดหวังไว้คิดไว้อะค่ะแม้ว่ามันเป็นงานที่ใครก็ช่วยคุณไม่ได้มันต้องเป็นมันต้องเป็นคุณคนเดียวเท่านั้นนะคะที่ทำไม่มีใครทำแทนคุณได้แต่ตัวคุณเองจะประสบความสำเร็จค่ะไพ่พระอินทร์ยังมีความมั่นคงอยู่ค่ะยังเป็นเสาหลักให้กับครอบครัวได้นะคะเพราะฉะนั้นการงานดีนะคะการเงินก็ดีตามค่ะเดี๋ยวชีวิตรักชีวิตคู่นะคะก็ดีตามถ้าใครที่รู้สึกว่าเออตัวเองโดดเดี่ยวนะคะมีความกดดัน ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ มันเป็นช่วงเวลาของการแก้ปัญหาในทุกๆเรื่องค่ะ ในเรื่องของความรัก ถ้าคุณโสดอยู่นะคะ ตัวคุณเองอ่ะเคยผิดหวังเสียใจมาแล้วอย่างน้อยสองครั้ง ทำให้ไม่เปิดโอกาสรักใครง่ายๆค่ะ แล้วก็มีทักษะในการปกป้องตัวเองสูงมาก คู่ครองคนรักที่เหมาะสมสำหรับคุณนะคะ จะต้องดีพร้อมดีพอ แล้วก็ มีในเรื่องของอาชีพหน้าที่การงานการเงินเนี่ยค่ะ ที่มันสอดคล้องต้องกันหรือเป็นคู่ที่สามารถสนับสนุนส่งเสริมคุณ เป็นเบื้องหลังให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จได้ จึงจะเป็นคู่ที่เหมาะสม และคุณก็มีโอกาสที่จะได้เจอคู่ลักษณะนี้ เพราะว่าคุณคัดคนที่ไม่ใช่ออก จนเหลือคนที่ใช่ เกณฑ์ความรักนะคะ มีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ มีโอกาสได้เจอคนที่ชอบ มีโอกาสได้เจอคนที่ใช่ ส่วนคนมีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ ถือว่าในเรื่องของความรักเนี่ยค่ะ ยังมีความมั่นคง ไพ่เสาหลักนะคะ ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไร ก็สามารถที่จะแก้ปัญหาได้นะคะ ปรับความเข้าใจกันได้ ครอบครัวมีความสุขค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้ผู้ที่เกิดวันจันทร์ทุกท่านนะคะ ขอให้คุณมีความสุข ประสบความสำเร็จ สมความปรารถนาอย่างที่คุณต้องการค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ อาจารย์สาธกาพรหมญาณค่ะ ไพ่พรหมญาณพยากรณ์ค่ะ หากใครต้องการดูดวงส่วนตัวติดต่อทักที่ ไอ ดี ไลน์ ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ